สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดิฉันรติกรจารุเกษตรวิทย์ดำเนินรายการค่ะ พบกับรายการนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะคะ2 ทุ่มเป็นต้นไป ออกอากาศซ้ำอีกครั้งช่วงเวลาตี 4และบ่ายโมงของวันถัดไปนะคะ พบกับอาจารย์ปานเทพโพพงษ์พันธ์สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ สัปดาห์นี้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะคะ อาจารย์นำเสนอข้อมูลในเรื่องโรคสะเก็ดเงิน
ครับ
โรคผิวหนังอักเสบที่ไปไปมามา อย่างเราทุกๆคนเนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้น
ง่ายมาก
ได้หมดเลย
ก็เกิดได้จากอาหารการกินความเครียดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยาที่ใช้
ค่ะ
ยาสเตียรอยด์ที่ใช้และทาครีมไปเป็นทุกวันนะครับ แล้วก็ไม่รู้ตัว
ค่ะ
นะครับ บวกกับการบริโภคยา การใช้ยา คือมันเป็นวิถีชีวิตที่เราเป็นอยู่ แล้วก็ผมเพิ่งมาทราบว่าหลังจากออกอากาศไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เพิ่งทราบว่ามีคนเป็นเยอะมาก มากกว่าที่เราคิด แล้วก็ไม่ได้ไปหาหมอ แล้วก็ไปอยู่ตามบ้านใช้ยาทาอยู่ทุกวัน
อืมค่ะ
นะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับทีนี้ก็อาจจะมีหลายคนสงสัย
ค่ะ
ว่า ถ้าไม่กินน้ำตาลเนี่ยกินสาร
ให้ความหวาน
ให้ความหวานแทนน้ำตาลได้ไหม
เหมือนอย่างเรากินน้ำอัดลมที่บางคนเขาบอกว่าไม่อยากจะกินน้ำตาลจากน้ำอัดลมขอกินน้ำอัดลมสักนิดนึงแต่เขาให้สารเขาใส่สารให้ความหวานแทน
ครับ ครับ ครับ
มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
มันจะเป็นอะไรไหมผมก็ไปทำการบ้านมาเพื่อท่านผู้ชมในวันนี้นะครับจะได้ดูว่าตกลงแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราไม่อยากรับประทานหวานเนี่ยเราสามารถรับประทานสารที่ให้ความหวานเนี่ยได้หรือไม่นะครับผมจะบอกแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่1เนี่ยคือกลุ่ม ที่เป็นสารให้ความหวานที่ได้มาจากการสกัดตามธรรมชาติผมไม่บอกชื่อว่าอะไรบ้างแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือว่ามันให้ความหวานหลังจากที่เราบริโภคไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คำถามสำคัญก็คือว่า เวลาเราพูดถึงสารความหวานทุกคนก็จะไปแห่ซื้อเพราะคิดว่ามันไม่ใช่น้ำตาลแต่เพียงในมิติเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าผลกระทบข้างเคียงเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์จะรู้เลยจนกว่าวันหนึ่งเนี่ย มันจะมีการทดลองทางวิทยาศาสตร์ว่ามีผลกระทบข้างเคียงอย่างไร หลังจากใช้เวลาเป็นเวลานานๆแล้ว
ค่ะ
จึงจะรู้นะครับแล้วก็ต้องมีการควบคุมตัวอย่างจึงจะทราบได้นะครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเช่น บางท่านเนี่ยไปใช้สารแทนความหวาน จากธรรมชาติเหมือนกันนี่นะครับแต่ปรากฏว่า สารแทนธรรมชาติเหล่านั้นเนี่ยในเวลาการต่อมาสัก 2-3 ปีเนี่ยเกิดอาการผื่นขึ้นอย่างมาก
อ๋อมันแสดงว่ามันตกค้าง
เราไม่รู้ว่าคือเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่เข้าใจผลกระบวนการในการเกิดผลกระทบจากสารเหล่านั้นนะครับซึ่งผมย้ำอีกทีหนึ่งว่ากว่าจะทดสอบเนี่ยใช้เวลานานกว่าจะรู้ผลในเรื่องผลกระทบข้างเคียงเนี่ยเป็นเวลาอีกนานมากๆนะครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การที่เราไม่รู้อะไรเนี่ยบางที การที่เราจะลดความเสี่ยงเสียดีกว่านี่นะครับอาจจะเกิดผลประโยชน์ต่อร่างกาย หรือป้องกันความเสี่ยงได้มากกว่า ยกตัวอย่างเช่น สารบางชนิดที่ทำจากสารสร้างความหวานจากธรรมชาติบางชนิดเนี่ยวัตถุดิบเนี่ยมีเชื้อรามาก
ค่ะ
แต่เราไม่รู้เลยนะครับในกระบวนการผลิตเนี่ย เรียกว่าลากออกมาเนี่ยเต็มไปด้วยเชื้อรา และกระบวนการผลิตก็ยังไม่สามารถกำจัดได้ทั้งหมด นะครับแล้วก็ไปเจริญเติบโตในร่างกายเรา แล้วก็ก่อให้เกิดบางโรค เช่น
ค่ะ
เกิดการภูมิแพ้ได้ง่ายนะครับ เนื่องจากยีสต์หรือเชื้อราบางชนิดเจริญเติบโตในลำไส้เรามากเกินไปแต่กว่าจะรู้ครับ
ค่ะ
เราไม่มีทางจะรู้เพราะว่าจะไปพูดก็ยังไม่ได้ เพราะว่ายังไม่มีงานวิจัยรองรับ
ค่ะ
จะไปใช้ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะเกิดผลกระทบอย่างไร ผมเข้าใจว่าในเวลาตอนนี้สาร ที่สกัดจากธรรมชาติในการสร้างความหวานนี้นะครับ ยังไม่มีบทพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่าผลกระทบในการใช้ยาวๆนั้นเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเป็นความเห็นของผม ลดน้ำตาลดีที่สุด พยายามที่จะงดในสิ่งที่เป็นของหวานให้น้อยลงดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อยากจะเป็นบทเรียนข้อแรกนะครับ ประการที่2ก็คือบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ไปหาสิ่งที่เขาใช้กันทั่วโลกแล้วสิ คือสารสังเคราะห์ นะครับที่ผลิตออกมาจากสารเคมี
ค่ะ
แล้วก็ไปสร้างความหวานได้โดยที่ไม่เพิ่มน้ำตาลในกระแสเลือดนะครับ ก็มีหลายคนตั้งคำถามว่า ก็สิ่งเหล่านี้ใช้มาหลายสิบปีแล้วนะครับ บางทีก็ อาจจะใช้มาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2ด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะครับ ถามว่าสารเหล่านี้เอามาใช้ได้หรือเปล่า และจะเกิดผลดีต่อผลร้ายต่อร่างกายอย่างไร ก็ในเมื่อเราไม่สามารถกินอาหารหวานๆได้จากคนที่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
ฉันก็อยากได้รสหวาน เราก็อยากได้รสหวานทำอย่างไรล่ะถึงจะรสหวานอยู่โดยที่ ไม่มีน้ำตาลในกระแสเลือดมากเกินไปสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับ
ค่ะ
ก็ย้ำอีกทีว่า ก็มีสิทธิ์จะใช้เพราะมันขายตามท้องตลาดทั่วไปใช่ไหมครับคุณจีในทุกวันนี้
ค่ะใช่
แต่สิทธิ์ที่จะมาใช้นี่นะครับ อย่างน้อยในรายการปฏิวัติสุขภาพเนี่ยท่านผู้ชมควรจะต้องมีข้อมูลให้ครบว่า เราเนี่ยหรือผู้บริโภคเนี่ย ไปค้นแล้วเจออะไรบ้าง
ค่ะ
มันมีความเสี่ยงอะไรบ้าง เพื่อจะใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจว่าเราควรจะใช้น้ำตาลเทียมเนี่ยต่อไปดีหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ ก็ในเมื่อมันแก้ปัญหาเรื่องตอบโจทย์ในเรื่องของการบริโภคหวานได้โดยที่เราไม่มีน้ำตาลในกระแสเลือดนะครับ วันนี้ผมเลยชวนท่านผู้ชมมารู้จักกับเรื่องของสารแทนน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลเทียมกันนะครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างอันแรกก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า ไซคลาเมตภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าน้ำตาลเทียมยี่ห้อดังๆเนี่ยใช้สารตัวนี้อยู่สักระยะหนึ่งนานแล้วแต่เราไม่รู้ตัวนะครับ
ค่ะ
คุณรัตติกรลองคิดตามดูนะครับว่าสารชนิดนี้เนี่ย คิดค้นได้ในปีพ.ศ.
โอ้โห
2480 ผมกำลังจะพูดว่า
ค่ะ
ปีนี้มันปี
57ค่ะ
2557 ลองคิดดูนะครับมันกี่สิบปี นะครับเรา
77ปีค่ะ
นานมากเลยนะครับ
ค่ะ
สารชนิดนี้เนี่ย ที่เรียกว่าไซคลาเมตนี่นะครับ ให้ค่าความหวานเนี่ยสูงกว่าน้ำตาลปกติ30 เท่าตัว
โอ้โห
แปลว่าเราใส่แค่1ส่วน
ค่ะ
น้อยกว่าใส่น้ำตาลปกติ30เท่า
อืม
แค่ใส่1ส่วนของ30ก็หวานเท่ากันแล้ว
ค่ะ
มันสร้าง ความฝันให้กับคนจำนวนมากที่อยากจะไปรับประทานหวานโดยที่
ค่ะ
เราไม่ต้องเกรงกลัวเรื่องน้ำตาลในกระแสเลือดอีกนะครับ
แต่นี่มันเป็นสารเคมีใช่ไหมอาจารย์
เป็นสารเคมีครับก็ปรากฏว่างานวิจัยต่อมาเนี่ยก็ได้ทดสอบ ในสัตว์ทดลองนะครับ และก็การบริโภคไซคลาเมตเนี่ยอาจเป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะได้
ค่ะ
นะครับ จากนั้นก็มีงานวิจัยพบว่า ไซคลาเมตเนี่ยอาจถูกย่อยสลายโดยแบคทีเรียในลำไส้เป็นสารก่อมะเร็งชนิดหนึ่งซึ่งจะตรวจพบได้ในปัสสาวะหลังจากการบริโภคไซคลาเมต ย้ำนะครับเป็นสารที่เราขับถ่ายทางปัสสาวะพบสารก่อมะเร็งขึ้น ดังนั้นในปี 2512 ครับองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาจึงได้ประกาศห้ามใช้สารนี้เพื่อการบริโภค และต่อมาประเทศอังกฤษก็ได้ประกาศห้ามใช้สารนี้เช่นกัน อย่างไรก็ตามนักวิชาการอีกจำนวนหนึ่ง ยังไม่รับรองผลการวิจัยดังกล่าวเพราะว่ามันเป็นการทดสอบในสัตว์ทดลองก็บอกมนุษย์มันไม่เหมือนกันทำไงก็เราไม่ควรจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏว่าไซคลาเมตเนี่ยยังมีใช้อยู่ในประเทศต่างๆบางประเทศ
อืม
สำหรับประเทศไทยถือว่าไซคลาเมตเป็นสารห้ามผลิต ห้ามจำหน่าย ห้ามนำเข้าหรือใช้ในอาหารตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ฉบับที่3 พ.ศ. 2522 คุณรัติกร
10 ปีหลังจากที่เขา
ใช่
<laughs> 10 ปีหลังจากที่องค์การอาหารและยาอเมริกาเขาบอกว่าห้ามใช้แต่ในช่วง10
ใช่
ปีนั้นคนไทยเราก็บริโภค
บริโภคไปแล้ว10 ปี
ใช่ค่ะ
ผมก็จะบอกว่า นี่คุณรัติกร
ค่ะ
ไวมากเลยอ่านข้อมูล10 ปีหลังจากที่อเมริกาหยุดแล้วเราค่อยหยุดแต่ว่า
ค่ะ อืม
ถ้าอะไรก็ตามที่อเมริกาเขาตื่นตัวเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรารู้ข้อมูลช้ากว่าจะยกเลิกเนี่ย10
อืม
ปีพวกเราพังหมดละ
ใช่ ใช่ค่ะ
สภาพร่างกายอวัยวะก็พังหมดแล้ว
อืมค่ะ
แต่คุณรัติกรลองคิดไปไกลกว่านั้นสิครับว่า มันคิดค้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
อืม
2480
ค่ะแล้วเราก็กินกันเข้ามาตั้งกี่ปีต่อกี่ปีแล้ว <laughs> โอ้
ใช่ครับ ลองดูว่า400 2408 480 มาถึง
ค่ะ
4,000 2490 ก็ 10 ปี
ใช่ค่ะ
2,500 ก็ 20 ปี รวมเป็น 22 ปีกว่าจะรู้ว่ามันต้องยกเลิก
ค่ะ
และก็ระหว่างทางมีการถกเถียงว่าทดลองในสัตว์ไม่เหมือนกับมนุษย์มาคือเป็นการต่อสู้กันระหว่างกลุ่มทุน
ค่ะ
กับผลประโยชน์ กับสุขภาพของประชาชนในอเมริกานะครับ
อืม ค่ะ
แต่เมืองไทยเนี่ยเราไม่ค่อยใส่ใจเรื่องพวกนี้ครับอะไรรับมาก็ งับไว้ก่อนเลย
ถ้าเป็นในเชิงธุรกิจนะคะอาจารย์เขาจะไม่สนใจกับพวกนี้เลยแล้วก็พยายามจะไม่ให้ข้อมูลด้วย
ครับ ไม่สนใจ เริ่มก่อนเลยว่าเรากินสารไซคลาเมตได้โดยที่เราไม่มีน้ำตาลในกระแสเลือด
ค่ะ
คิดแต่อย่างนี้แล้วก็ให้ความหวาน30เท่ามากกว่าน้ำตาลเราก็บริโภคไป
ค่ะ
นะครับผมจะย้ำว่าไซคลาเมตเนี่ยอยู่ใน น้ำตาลเทียมยี่ห้อดังที่ประเทศไทยเคยใช้
อืม
นะครับผมไม่มั่นใจว่าปัจจุบันยังมีการใช้กันอยู่หรือไม่แต่ว่าตามพรบฉบับนี้ประกาศว่ามันอันตรายและเราก็ไม่ควรห้ามนำเข้าห้ามผลิตหลังปี 2522 แปลว่าถ้าใครก็ตามใช้ สารแทนน้ำตาลที่เป็นไซคลาเมตยี่ห้อดังๆก่อนปีพ.ศ. 2522 เนี่ยเรามีสิทธิ์มีสารก่อมะเร็งที่ก่อให้เกิดอยู่ในกระเพาะปัสสาวะได้
ค่ะนั่นก็คือถ้าหากว่าถ้าย้อนกลับไปคนที่เขาเกิดประมาณสักปี 2,500
ครับ
2,500 เป็นต้นมาถ้าคนสักอายุสักประมาณ 50 ขึ้นไปในโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเพราะว่าคุณได้กิน
มีโอกาส เพราะว่าเขาสะสมอยู่
สารนี้เข้าไปใช่
นะครับแล้วสะสมเป็น10 ปีครับคุณติกร
ค่ะ